โอเคครับผมสวัสดีชมท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Oh My Waifu นะครับเวอร์ชัน3.2.5 นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตเกมเกี่ยวกับเกมนี้กันนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยลงเกมเนี้ยออกไปเยอะมากในเกมค่ายนี้ก็ผลิตอนิเมะออกมาหลายๆตัวละครมากเลยนั่นเองนะครับอย่างมาดูกันว่าตอนนี้เขาอัปเดตไปถึงไหน แล้วก็มีตัวละครเข้ามาเพิ่มบ้างนั่นเองนะครับใครใจอยากเล่นลองเล่นเกมเนี้ยโหลดที่ Twitter เมื่อที่ Discord เลยนะครับเกมที่ 420 นั่นเองนะครับ 420 เนาะนะครับเล่นทั้งบน PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ที่ประมาณ200 เมกนั่นเองนะครับ200กว่าเมกเนาะนะครับผมก็ลองโหลดเล่นดูได้นั่นเองนะครับโอเคซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมประมาณว่าจะเอาตัวละครจากอนิเมะเรื่องต่างๆมานะครับแล้วก็เป็นการแบบว่ามีอะไรกันในฉากแนวตั้งนั่นเองนะครับสามารถเลือกเสื้อผ้านางได้หรือว่าเลือกการกระทำว่าจะสอดใส่ยังไงอะไรประมาณนั้นนั่นเองไม่แน่ใจผมจะให้ดูได้เยอะหรือเปล่านั่นเองเลยครับเพราะมาถึงในเกมนี้จะมีอะไรกันเลยนั่นเองนะครับโอเคใครจะติดจากจะเอาอุดหนุนพัฒนาเกมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะครับผมใน Discord ก็ไปติดตามได้นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวลองดูซิว่าตัวเกมไปถึงไหนกันแล้วนั่นเองนะครับผมพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับผม โอ้โหแล้วก็ตัวเกมมีเสียงพากย์ด้วยนะครับมีเสียงล็อกคนค้างด้วยก็อย่าลืมเสริมฟังขณะเล่นด้วยนะครับโอเคอันนี้มาถึงก็จะเป็นด้านของ 2B นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอไปดูหน้าตัวอื่นก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคมาถึงหน้านี้จะให้ดูได้เลยครับโอเคอย่างตรงนี้นะครับโอ้มีตัวละครหลายตัวมากเลยนะครับอย่างอันแรกนะครับจะเป็นด้านหัวใจแล้วก็ค่าความโกรธความรักอยู่แล้วก็บริหารให้ดีแล้วกันเนี่ยด้านซ้ายล่างนี้จะเป็น speed เนาะสามารถปรับ speed ได้ว่าจะให้ช้าให้เร็วยังไงนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาด้านของฟันเฟืองนี้ก็ปรับเสียงได้เนาะปรับเสียงเพลงเสียงคนค้างอะไรอย่างนี้เนาะนี่ครับผม background ต่างก็ลองปรับดูได้นั่นเองนะครับอันนี้ผมปิดเสียงนางไว้นะก็จะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์ยากนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคส่วนต่อมานี้ดวงตาก็คือสามารถกดปิดทั้งหมดได้นั่นเองนะเพื่อจะแคปภาพอะไรอย่างนี้ไว้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงเพลงนะปิดเพลงได้อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเราเลือกได้ถ้าคลิกเข้าไปเดี๋ยวก็จะถอดทีละอย่างอะไรประมาณนั้นเองนะครับ ประมาณนั้นโอเคต่อมานี้ก็คือเป็นการเล่นเนาะเล่นก็คือเล่นอัตโนมัตินะครับนางจะสอดใส่ไปเรื่อยๆแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับส่วนมานี้ด้านสี่ปุ่มอันนี้นะจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่หลายอันอันนี้นั่นเองนะครับเป็นการเลือกตัวละครนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจจะให้ดูเยอะได้ไหมนะครับก็จะเป็น 2B มี Aqua นะครับมี ฟรีเลนนะครับผมมีมาคิมะมีมารินนะครับผมมี Power มีแรปเทเรียนะครับผมมีทิฟามีโทกะนะครับมี โอ คาโกะนะครับผมจากเรื่องมาเดียแล้วก็ซีโร่ทูนะครับแล้วก็ ไอชิเตดึนั่นเองนะครับผมไอชิโนะนะครับผมโฮชิโร่ไอนั่นเองนะครับแล้วก็มี จากเรื่อง Overlord ด้วยนั่นเองนะครับ ออบิโดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Android 18หรือหมายเลข18นั่นเองนะครับแล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ แอสรีนะครับผมโอเคแล้วก็มีจากตัวการ์ตูนอะไรต่างๆโอ้โหเยอะมากนะครับบางตัวผมก็ไม่รู้นะครับผมมาจากการ์ตูนต่างๆมีเดลต้านั่นเองนะครับที่เราเจอเมื่อกี้กับดีว่านะครับแบบหลายลุคนั่นเองนะครับผม อย่างอันนี้ก็เป็นดีว่าผมยาวผมสั้นเนาะเลือกได้นะครับอย่างคนนี้นี่ นี่ก็เป็นดีว่าผมยาวตัวเองนะกำลังนอนอยู่นั่นเองนะครับผมคือต่อมาอันนี้ต่อไปก็เป็นด้านของสไปเดอร์แมนเกวนนั่นเองเลยครับผมหรือจะเป็น ไอชิกะเหรออันนี้ นี่เองนะครับผมจากร่วงแฝด5นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ส่วนต่อมาเป็นตัวนี้นะครับผมมีไอซุกินั่นเองด้วยนะครับมีแฝด5เป็นผู้หญิงผมแดงนะครับคนนี้นะครับผม แล้วก็มีเรื่องของคุรุมิด้วยนั่นเองนะครับมีทั้งสองผมเลยนะครับผมสั้นกับผมยาวนะครับนี่คุรุมินั่นเองนะครับผมหลายตัวละครเลยนะครับส่วนต่อมาก็เป็นด้านของ มีของห้องเกนชินด้วยนะครับลิซ่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจให้ดูได้ไหมนะครับประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็มีมากิ เกิลเหรออันนี้ตัวจากยูกินั่นเองนะครับตัวนี้เห็นไหมคุ้นกันหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักตัวละครนี้แล้วก็ได้นะครับแต่น่าจะรู้จักกันเนาะนะครับผมก็ลืมๆลงๆแล้วนะครับแล้วก็มีมิคุด้วยนะครับนี่มิคุนะครับผม แล้วก็ต่อไปโอ้โหมีเยอะมากนะครับแล้วก็มีมัตสึริด้วยนั่นเองนะครับมีโมนาด้วย มีโนกะโทระด้วยนะครับโทโร่นี่นะครับผม ใครที่ดูนี่ไม่ได้บอกว่าจะชินหรือว่าคุ้นเคยกับตัวละครทุกตัวละครนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคมี นามิด้วยนะครับนี่นามินะครับผมนี่มีเวอร์ชันแบบว่าใส่บิกินี่แล้วก็เวอร์ชันแบบว่าใส่เสื้อปกตินั่นเองแต่ว่าบิกินี่อย่าเอาลงมาดีกว่าน่าจะให้ดูไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับมีนิโนะด้วยนะครับนี่นิโนะนะครับผมโอ้โหแบบเหมือนเป็นฉากหลังพื้นเดียวกันเลยนะแต่แค่เปลี่ยนตัวละครนะครับ โอเค แล้วมีเรเดนด้วยนะครับผมแล้วก็มีแรมด้วยนะครับผมมี เลเวนเหรอนี่ครับ มีเลมมีอะไรก็ลองเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมโอเคโอมีทัตสึมากิด้วยเหรออันนี้ โอ้ทัตสึมากินั่นเองนะครับผมโอเค ออกแนวภาพ 3D แล้วเนี่ยแล้วก็มียอด้วยนั่นเองนะครับนี่คุณยอนะครับผมนี่กำลังออกปฏิบัติการอยู่ด้วยนะครับอันนี้โอเคแล้วก็มีด้านของนารุโตะอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็เลือกดูได้นะครับประมาณนี้โอ้มีแค่นี้เองนะครับผมโอเครู้สึกตัวก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยมีเนาะนี่ครับผม ไม่แน่ใจว่าหายไปไหนกันหมดแล้วนะครับสำหรับตัวละครบางตัวเนาะนี่ครับโอเคตัวเกมน่าจะประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมส่วนตรงกลางผมอาจจะต้องเซ็นเซอร์นะครับให้ดูมากไม่ได้เพราะมันค่อนข้างที่จะเลทนั่นเองนะครับผมให้ดูไม่ได้เนาะนี่ครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนั่นเองนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองเลยครับใครลองเล่นเกมนี้โหลดได้ที่ Twitter มาที่ Discord เลยนะครับเกมที่420นั่นเองนะ420นั่นเองนะครับผมให้ดูไม่ได้เนาะสำหรับตัวเกมนี้เพราะมันค่อนข้างที่จะเลทหรือมาถึงก็มีอะไรกันเลยนั่นเองนะครับใครจะดูอยากลองเล่นก็ลองโหลดได้แล้วกันนั่นเองนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนใครยังว่าการมีอะไรกันก็ลองโหลดเล่นดูนะผมให้ดูไม่ได้ครับคือมาถึงก็ทำอะไรกันเลยอย่างที่บอกไปนะครับใครอยากลองเล่นก็โหลดดูเล่นแล้วกันนะครับพื้นที่ไม่เยอะนะ200 เมกเองนั่นเองนะครับเล่นทั้งบน PC แล้วก็ Android มีตัวละครมากกว่า20กว่าตัวเลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเกมอัปเดตมาไกลมากเลยนั่นเองนะครับผมอนาคตจะมีตัวละครโตโผล่มาอีกเนี่ยก็ไปดูติดตามได้จากหน้าผู้พัฒนาเกมได้เลยนั่นเองนะครับOh My Waifu นั่นเองนะครับผม โอเค ใครชอบดูเกมนี้นะครับเด้งดึงแบบนี้หรือเนี่ยตั้งอย่างนี้นะถนัดมือถืออะไรเงี้ยนะครับผมก็ฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมจะนำวิดีโอแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ลองเล่นอีกนั่นเองนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารายการสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป